สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารเช้าง่ายๆกันค่ะ เมนูของเราวันนี้นะคะ เราจะทำเป็น แซนวิชกุ้งเนยกระเทียมค่ะ ก็ เรียกได้ว่าเป็นอาหารเช้าที่แทบจะครบทั้ง 5 หมู่เลยนะคะ ว่าอาหารเช้าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะ ถ้าหากว่าใครยังไม่มีไอเดียในการทำอาหารเช้าก็ลองเอาเมนูนี้ไปทำกันดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวัตถุดิบที่เราจะใช้ในการทำแซนด์วิชเนยกระเทียมเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบก็จะมีผักค่ะ อันนี้จะเป็นผักต่างๆเลยของเราจะเป็นผักสลัด มีแตงกวาแตงร้านนะคะ แล้วก็มี มะเขือเทศค่ะ จริงๆจะใส่หอมแดงหอมแขกหอมใหญ่อะไรมากกว่านี้ก็ใส่ได้เลยนะ เอาที่เราสะดวกนะคะ มีกุ้งค่ะ กระเทียม เนยค่ะ แล้วก็เกลือ จริงๆจะใส่พริกไทยด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ที่บ้านมีคนที่เขาไม่ชอบกลิ่นของพริกไทยนะ เราก็เลยไม่ได้ใส่ อันนี้ก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ วัตถุดิบเราไม่ได้กำหนดอัตราส่วนด้วย เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอยากใส่อะไรมากน้อยแค่ไหนนะคะ แซนด์วิชแต่ละบ้านไม่เคยเหมือนกันหรอก เพราะว่าแต่ละบ้านก็มีผักที่เหลือต่างกันไป ผักที่ตั้งใจจะใส่มันจะแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ บางคนไม่ชอบมะเขือเทศก็ไม่ใส่ ไม่ชอบแตงร้านก็ไม่ใส่ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะยังมีขนมปังนะคะ เป็นขนมปังปอน สไลด์ธรรมดาเลยนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการเอาตัวขนมปังของเราเนี่ยมาทาเนยก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไป ปิ้งในหม้อทอดนะคะ หรือว่าใครจะสะดวกเอาไปนาบกับกระทะก็ได้นะ ให้เขามีความกรอบมากขึ้น แต่ว่าใครจะไม่เอาไป แบบปิ้งบนกระทะก็ได้เหมือนกันนะ บางคนไม่ได้ชอบความกรอบนะคะ เราจะแบ่งเนยจากตรงนี้นะคะมา ทาที่ขนมปังนะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปปิ้ง หรือว่าย่างในหม้อทอดกัน โดยเราจะใช้อุณหภูมิที่ 200 องศานะคะ ใช้เวลาประมาณด้านละ 5 นาทีนะคะ ก็คือพอครบ 5 นาทีเราก็เอาออกมาแล้วก็พลิกด้านนะ หรือว่าจะมากกว่านั้นก็ได้จนกว่าขนมปังจะกรอบหรือว่าขึ้นสีนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกบางคนจะไม่ปิ้งก็ได้ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปเข้าหม้อทอดกันค่ะ ซึ่งในระหว่างที่เรากำลังรอตัวขนมปังนะคะ เราก็จะมาหั่นผักอื่นๆกัน วันนี้ของเราจะเป็นแตงร้านนะคะ แตงกวาลูกใหญ่ เราก็จะหั่นเขาเอาไว้เลย สไลด์แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วแต่นะ สลับฉลับก็ได้ หรือว่าจะ หั่นแนวยาว บางคนเขาก็หั่นแนวยาวนะ ต่อมาก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศเนี่ยเราก็หั่นบางๆเหมือนกันนะ เป็นแว่นๆ หลังจากหั่นผักที่เราจะใช้ใส่ในแซนด์วิชเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเราก็จะมาสับกระเทียมกันค่ะ เพราะว่าเราจะเอาใส่ในตัวกุ้งที่เราจะผัดนะคะ ผัดเนยกระเทียม สับหยาบๆประมาณนี้เป็นอันใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปผัดกุ้งกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาผัดตัวกุ้งเนยกระเทียมกันนะคะ วิธีการเราก็แค่ตั้งกระทะค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ อัตราส่วนเนี่ยขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะ บางคนชอบเนยเยอะๆก็ใส่ให้มันเยอะมากๆก็ได้ ชอบเนยน้อยๆก็ใส่นิดหน่อยพอได้กลิ่นก็ได้นะคะ รอจนกว่าผัดไปจนกว่าเนยจะละลายนะคะ พอเนยละลายแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ กระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ผัดเลยนะคะ จนกว่ากระเทียมเนี่ยเขาจะมีความเหลืองมากขึ้น แล้วก็มีความหอมนะคะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ หอมมากด้วยตอนนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะ ผัดจนกุ้งเริ่มสุกนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะปรุงรสชาติด้วยเกลือกับพริกไทยค่ะ แต่ว่าใครไม่ใส่พริกไทยอย่างเราก็ ไม่เป็นไรนะ เค็มมากเค็มน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ปรุงไปชิมไปได้นะ อย่าให้มันเค็มจัดเกินไปนะคะ ตอนนี้เราก็ปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วก็ผัดจนกุ้งของเราเนี่ยสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟแล้วก็เตรียมเอาเขาไปใส่เป็นไส้แซนด์วิชกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เรามาประกอบร่างแซนด์วิชกันค่ะ วิธีการนะคะ เราก็จะวางขนมปังเป็นชั้นแรกนะ จากนั้นนะคะ เราก็จะตามด้วยผักต่างๆที่เรามีนะคะ เราก็อยากจะใส่ นี่จะเป็นผักสลัดนะคะ จริงๆเนี่ยแล้วแต่เรานะเพื่อนๆว่าอยากจะวางอะไรให้อยู่ชั้นไหน อยากใส่อะไรก่อนหลังมันก็ต้องแล้วแต่เราด้วยนะคะ ใส่กุ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดทับด้วยผักอีกหนึ่งชั้นนะ วางทุกชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็จะปิดทับด้วยขนมปังชั้นบนแบบนี้นะ เราจะเสิร์ฟทั้งอย่างนี้เลยก็ได้นะ มันก็จะเห็นเป็นชั้นๆชัดอยู่นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะห่อด้วยกระดาษฟอยล์นะคะ เพื่อให้มันแน่นนะ แบบบางคนไม่ได้อยากกินตอนนี้อะไรเงี้ย ทำไว้เป็นอาหารเช้า ให้เด็กๆไปกินที่โรงเรียนหรือกินบนรถนะคะ แล้วก็จะห่อ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตัดให้ดูด้านในนะคะ
เดี๋ยวเรามาหั่นดูด้านในกันนะคะ ว่าพอหั่นออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะเนี่ยค่ะ ด้านในก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะ ดูน่ารับประทานมากๆเลย แล้วก็แบบว่าถ้าเราห่อแบบเนี้ย เพื่อนๆสามารถห่อไว้ตอนกลางคืนนะคะ แล้วตอนเช้าอ่ะก็เอามานาบกับกระทะก็ได้ เข้าเตาอบก็ได้ เข้าหม้อทอดก็ได้นะคะ เป็นการอุ่นเขาอีกทีนึง ก็จะเป็นการประหยัดเวลาในตอนเช้าไปได้เยอะเลยนะ ซึ่งเราก็หวังว่าจะเป็นไอเดียแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ เผื่อว่าใครยังคิดไอเดียเมนูอาหารเช้าไม่ออกก็ลองเอานี้ไปทำดูนะ เด็กๆจะได้ไม่เบื่อพวกแบบบางบ้านจะทำเป็น ขนมปังปิ้ง ไข่ดาว แล้วก็ไส้กรอกพวกนี้ซ้ำๆไปเด็กๆเขาอาจจะเบื่อก็จะทำให้เขาเบื่ออาหารได้นะคะ ไม่ใช่แค่เด็กๆนะเมนูนี้สำหรับผู้ใหญ่ก็มีประโยชน์มากๆเหมือนกันนะคะ มีประโยชน์แทบจะครบ5หมู่เลยอย่างที่บอกเลยนะคะ กินได้ทุกเพศทุกวัยเลยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ผู้ชายผู้หญิงคนแก่ หรือว่าแบบว่าวัยที่กำลังทำงานต้องใช้สมองเยอะๆอาหารเช้าสำคัญมากๆนะคะ ก็เราก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเมนูนี้กัน ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกวันตอน1 ทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย อะไรที่เพื่อนๆรู้สึกว่าอยากจะติอยากจะชมอยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ อะไรที่เราสามารถปรับปรุงได้เราก็จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ